โว้ยใครจะไปบ้าขนาดนั้นถ้าไม่ชอบก็วันหลังก็ไม่ต้องเอาไปเป็นพิธีกรจบ
เมาฉ่ำยำบันเทิง
หยุดเมาส์แล้วมาฟังตรงนี้แบบด่วนๆ เพราะณวัฒน์ออกมาตอบชัดหมดเปลือกแล้วว่าตัวเองเป็นคนสั่งห้ามไม่ให้แมทธิวพูดถึงตำแหน่งของแอนโทเนียจนกลายเป็นดราม่าเดือดถล่มแมทธิวอย่างหนักจริงไหม เดี๋ยวเราไปฟังณวัฒน์กันเลยค่ะ
เขาจะไม่พูดก็เรื่องของเขา ตำแหน่งวันหลังก็ ถ้าเกิดสมมุติว่ามี อย่างเงี้ยก็ มันก็เป็นสิทธิ์บางอย่างแหละนะไม่ใช่หมายความว่าคนเราจะไปทำอะไรแล้วจะต้องแบบทำได้ทุกอย่างอะไรเงี้ย แล้วได้ข่าวว่าเขาก็แจ้งแล้วว่า เขาแจ้งเจ้าของงานแล้วว่าเขาสะดวกแบบนี้ นะฮะก็น่าจะเคารพความสะดวกซึ่งกันและกันเนาะ ถ้าไม่ชอบก็วันหลังก็ไม่ต้องเอาไปเป็นพิธีกรถ้ามีอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องเอาไปเป็นจบ บอสไม่ให้แมทธิวพูดถึงว่า ใครจะ ไปบ้าขนาดนั้น แมทธิว ผมสั่งแมทธิวได้ด้วยเหรอแมทธิวเขามี royalty ด้วยตัวเขาเอง
สำหรับเรื่องราวดราม่าสนั่นนี้เกิดขึ้นจากเมื่อแมทธิวดีนได้เป็นพิธีกรในงานอีเวนต์แห่งหนึ่ง โดยภายในงานแมทธิวได้พูดชื่อและตำแหน่งของทุกคนที่มาร่วมเดินแบบในงานอีเวนต์ แต่พอถึงคิวของแอนโทเนียโพซิลกลับพูดแค่ชื่อแต่ไม่พูดถึงตำแหน่งเลยแม้แต่นิดเดียว เดี๋ยวเราไปดูคลิปเหตุการณ์กันเลยค่ะ
เซตที่ 4 ครับ Color of Runway ครับนำโดยคุณแอนโทเนียโพซิลนะครับ จะมาเดิน อย่างสวยงามครับ สร้างสีสันครับใน Color of Runway ครับ นั่นคือเซตที่ 4 ของเราครับ และนอกจากนี้ฮะยังคงมีนางแบบแล้วก็นายแบบอีกหลายท่านนะครับที่ให้เกียรติมาเดินกับเราในวันนี้ครับอย่างเช่น คุณเปรมภูมิพัฒน์ครับ นักแสดงซีรีส์ Casanova Begins ครับ คุณท็อปณัฐนนท์ครับ Mr. Supranational Thailand 2023 ครับ มีคุณพอลลี่ Miss Trans Thailand 2023 คุณแพตตี้ The Plus Size Model Queen Thailand 2022 ครับ ยังมีคุณป๊อป First Runner Up ธิดาช้าง Thailand 2023 คุณวิเวียน รองอันดับหนึ่ง Miss กรุงทอง 2022 และ Miss Grand อีกหลายจังหวัด อย่างเช่น นครปฐมนะครับ Miss Grand ชลบุรี Miss Grand ลำปาง และ Miss Grand กาฬสินธุ์ก็จะมาเดินแบบให้เราชมกันในวันนี้
โดยหลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปทำเอาโลกโซเชียลเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์จนกลายเป็นดราม่าเดือดเข้ามาถล่มแมทธิวอย่างหนักกับความไม่ให้เกียรติแอนโทเนียโพซิลแม้แมทธิวจะเป็นพิธีกรให้กับมิสแกรนด์ไทยแลนด์และมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลมาโดยตลอด แต่ก็ควรพูดตำแหน่งของแอนโทเนียที่เป็นถึงรองอันดับ1มิสยูนิเวิร์ส 2023 และมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2023 บ้าง ไม่ใช่พูดชื่อและตำแหน่งของทุกคน แต่ไม่พูดตำแหน่งของแอนโทเนียแค่คนเดียว พร้อมตั้งข้อสงสัยว่าบอสณวัฒน์ผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์และมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลเป็นคนสั่งห้ามไม่ให้แมทธิวพูดถึงตำแหน่งแอนโทเนียในงานอีเวนต์หรือเปล่าทำเอาณวัฒน์ไม่ปล่อยให้เข้าใจผิดนาน ออกมาไลฟ์เคลียร์ดราม่าว่า โอ๊ยใครจะไปบ้าขนาดนั้น พร้อมยืนยันตัวเองไม่ได้เป็นคนสั่งห้าม ไม่ให้แมทธิวพูดถึงตำแหน่งของแอนโทเนียในงานอีเวนต์และก็ไม่ได้มีอำนาจสั่งห้ามแมทธิวได้ในคลิปข้างต้นนั่นเองค่ะ เรียกว่าณวัฒน์ออกมาชี้แจงหมดเปลือกถึงปมสงสัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า ตัวเองไม่ได้เป็นคนสั่งห้าม ไม่ให้แมทธิวพูดตำแหน่งของแอนโทเนียในงานอีเวนต์ส่วนสาเหตุที่แมทธิวพูดชื่อและตำแหน่งของทุกคน แต่ไม่มีตำแหน่งแอนโทเนียเพราะอะไร งานนี้คงต้องรอฟังจากปากแมทธิวดีที่สุดค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ